F5 800 วัตต์ Pro Max นะครับ ตัวนี้อัปเกรดมอเตอร์นะครับ เสียงเงียบกว่าเดิม
ครับ
แรงครับ แรง ชุด body นี่เงาแวบครับรุ่นนี้
ถ้าเขาได้เข้าแล้วเบรกไม่อยู่แล้ว
มีคนบอกว่าช้า ผมว่าไม่ช้านะ
ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า
เพราะว่ามันรอบเดียวจบไง
แต่เขาตั้งไว้แบบนี้เลยโอเคแล้ว
ความเร็วของรอบที่หมุนน่ะ มันมีผลต่อน้ำอ้อยที่เหลืออยู่นะครับ
ใช่
น้ำมันจะติดไปกระชานไวมาก
ถ้ารีบมากน้ำออกไม่หมด
แล้วอย่างเช่นเครื่องแรงๆที่ ปั้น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 น้ำกระจายฮะ น้ำจะหาย น้ำจะหายไป เขาเรียกน้ำหาย ถ้าเครื่องเร็วมากน้ำจะหาย
น้ำหาย อันนี้พอดีเพราะว่าโรงงานเขาผลิตมาเขาตั้งไว้
ป้าดู มันตัดผมไหม
แต่มันจะมีรุ่นหนึ่ง F5 800 วัตต์ Pro Plus อันนี้ 18 ลูกปืนนี้ทดรอบเร็วฮะ เครื่องแรกที่ผมไปส่งวันเนี้ยวัน เครื่องแรกของวันนี้นะผมส่งมา 3-4 เครื่อง
ที่สกล
ที่สกลยังไม่ลงคลิป เดี๋ยวมานี่ก่อนโหนั่นเร็วจริง จวดจวดจวด
ตรงนี้
F5 800 วัตต์ Pro Max นะครับ 22,500 บาทนะครับ วันนี้มาส่งที่บ้าน
ดอนม่วง หมู่3
ดอนม่วง หมู่ 3 ตำบ
ครับ ตำบลนาไทร
ลนาทราย อำเภอ
พิบูลรัตน์
พิบูลรัตน์นะครับ จังหวัด
อุดร
อุดรธานีนะครับ โอ้หลงทางหน้าดูเลยผม ตอนนี้ทุ่มกว่า ผมมืดตึ๊บแล้วครับหน้าหนาว รถผมนู่นเลย ขากลับไป โอ้บรรยากาศดีมากครับมัน
กลับถึงบ้านกี่โมงเนี่ย5 ทุ่มเที่ยงคืน
น่าจะไม่ต่ำกว่า5 ทุ่มแหละดูทรงแล้ว
เอาจะเอา
ขับรถกลับบ้านก็
เหยียบอย่างเดียว
มาถ้าเข้าเขตกาฬสินธุ์ผมก็วิ่งเร็วได้ผมชินอยู่เส้นก็
ใช่ใช่เราคุ้นเคยทาง
ครับคุ้นเคยเพราะผมชอบบรรยากาศ เปลี่ยวๆรัดป่ามันเปิดฟังเรื่องผีไปในรถโอ้บรรยากาศดี
สยองตัวเอง
<laughs> ผมยิ่งผมคนกลัวผีนะแต่ว่าผมก็อยากฟังไงยิ่งถ้าอยู่หลายๆคนไม่ชอบฟังต้องอยู่คนเดียว
สยองตัวเองอยากฟัง
ยิ่ง GPS พาเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ยโอ้เปิดฟังเรื่องผีกลางคืนนี่ชอบมากเลย
อืม
แอบออกมา
เต็มแล้วมั้งครับ
อ้าว
เต็มพอดี
เร็วไหมครับเนี่ยเร็วครับเลย
เป็นลาวป่า
นี่มาดูน้ำสิ
อันนี้ทดสอบกัน
ไม่เต็มพอดีแล้ว
อุ้ยน้ำเยอะจังอ่ะ
โอ้เร็วจัง อ้
ป้าน้ำมันกินได้ไหม
อยสองลำเนาะไม่ถึงด้วย
ไม่ได้
อ้าว
อ้อยประมาณ อ้อยสองลำไม่ค่อยใหญ่มาก
บดไปทำไมกินไม่ได้
แต่น้ำประมาณ เกือบ2 ลิตรมั้ง
ครับ
2 ลิตร
เหยียบ
อันนี้ test ครับ test เฉยๆนะยังไม่ได้ทำความสะอาด
อ๋อครับ
อะไรดิบดีนะ
จะให้
นะ
แล้วเจ้าให้วะ
ครับแถมมากับเครื่อง
แถม เป็นของแถมก็จะมี
มันมี
แต่ผมอีกได้
หลายอย่างอยู่ที่
เวียดนามติดโควิดเด้ตอนเนี้ยก็เลยผลิตกระบอกขูดอ้อยไม่ได้ก็เลย
เห็นกระบอกขูดอยู่อันนึง
จะ
ต้อง
ไม่แชร์
แถมเป็นอันนี้
เป็นกระชอน
จะทำไม่แชร์
ใช่ครับก็จะมีมีดขูดอ้อย
รอง
เหยือกใส่อ้อยมีผ้ากล่อง
ผ้าขาวบาง
อันนี้ผ้าแบบละเอียดนะฮะ
ครับ
อันนี้ผ้าเบอร์100แบบละเอียด
ไม่เล่นไม่เล่น
มันสับคอมันตาย
อันนี้มีด
มีดเกาผิว
เกาเกาผิวเกาข้อเกาครับแต่ไม่ใช่มีดปอกถ้าปอก
ขูดผิว บอกมันจะเป็นไอ้
ที่ดีที่สุดที่ผมใช้มามีดกีวีอันนี้งานเนียนเลย มีดกีวีอัน
เฮ้ยไหนมันอ่ะ
ที่โลตัสนะฮะอันละ75 บาทดึงจวดจวดจวด
บอกอ้อยที่ขูดอ้อย
เรียงกิ๊บ
นะเขาว่าเขาจะนี่หน่อยดิ
มีดกีวี
ถือดิ อย่ามาสับนะ ยิ่งยิ่งดื้ออยู่
ช่วยตาปอกนะ ช่วยตาปอกอ้อยเวลาคั้น โอเคไหม
เว้ย
โอเคไหม
ทำอย่างนี้นะ
จะได้เอาน้ำอ้อยไปขายเอาตังมาซื้อขนมซื้อนมให้กิน โอเคไหม
แวกแวก
ฮะ แมนแวกแวกเนี่ยขูดเอาเกลี้ยงๆนี่ขูดแล้ว
เต็ม จริงๆนะ มันเต็มจริงๆเลยเนาะ
ครับ
หาได้แต่กินไม่ได้
ไหน
พี่ไม่เอาอันนี้ลง
แวก
ไม่มันโอเค
แวก แวกแวก
โอเคนะครับ
นะเขาว่าเขาจะนี่หน่อยดิ
แล้วก็ผ้าขาวบางกรองอีกทีนึง
เฮ้ย มันเหมือนมีดฟัน
โอ้ยหม้อเนาะ
มีดอะไรมากเลยอะมัน
ทำกับข้าวมีหน้าที่
แสดงว่าทำขนมบ่อย
นะ
ทำอะไรบ่อยครับใช้หม้อใหญ่ครับ
ทำบ่อยเพราะว่ามันเป็นงานของสังคม
ใช่ไหม
เวลาเขา
แวกแวก
อ๋อ
มีงานมีการทำ
ก็เอาหม้อของเราไปหรือว่าทำที่นี่
เอาของเราทำที่นี่มั่งทำของเรามั่งแล้วแต่ฤดูกาล
เอาไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้
ป้า
ไม่เล่นลงไม่เล่นไม่เล่น
<laughs> ไออันใหญ่สุดเบอร์อะไรครับเนี่ย หม้อใหญ่สุด
ป้าขูดได้ไหมเนี่ย
38 36
ประมาณนั่นแหละ ได้ครับได้ไม่ต้อง
หม้อเบอร์36นะ
อยากลองของใหม่
เอาไว้ทำขนมต้มนู่นต้มนี่
ของโคตรดี
บ้านเพื่อนๆใช้หม้อเบอร์อะไรครับ
ของคนใหม่
<laughs> หม้อแต่ละบ้าน
แต่ละบ้าน
การใช้หม้อแต่ละบ้านก็จะบอกว่าแต่ละบ้าน วิถีเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่ ชุมชนเขา
ใช่ครับหม้อที่เขาใช้ในครัวเรือนขนาดไซส์เดี๋ยวผมเขียนใบเสร็จให้ก่อน
มาถึง มืดก็รีวิวมืดเลยนะ
มืดเลยมันได้บรรยากาศมากเลย โอ้โหบรรยากาศสุดๆเลย เปิดฟังรายการ The Ghost Radio
มีนั่นไหม
ครับ
เป็นบัญชีไหม
นี่ฮะ
บัญชีเลขบัญชี
อ๋อโอนใช่ไหมฮะ
โอนเข้าบัญชีเลย
ได้ครับ โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับฝาก
เอาไปฝากมาอาจารย์หน่อย
ไว้กับ เครื่องคั้นน้ำอ้อย F5 800 วัตต์ Pro Max นะครับตัวนี้ upgrade นะครับมอเตอร์เสียงเงียบกริบเลย เนี่ยแป๊บเดียวได้น้ำดูเต็มเหยือกเลย 22,500 บาทนะครับ add ไลน์
อ้าว
add เพื่อนด้วยเบอร์โทรนะครับ 0863152145 นะครับ หรือจะโทรมาก็เบอร์นี้แหละครับ 0863152145 ถ้าเห็นคลิปนี้ใน YouTube ก็ หลงๆกดเข้าไปดูก่อนนี่ครับ คลิปผมจะมีรอบส่งสัปดาห์ละประมาณ2 ครั้งนะครับ
นี่มัน
ครั้งหนึ่งก็2 เครื่อง
แก้ว
3 เครื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมก็ คือคนธรรมดาคนหนึ่งหาเช้ากินค่ำนี่นะครับ
คนทำงานคนหนึ่ง
ครับ แค่ว่าผม มีโอกาสได้ ขายเครื่องคั้นด้วย ก็เป็นรายได้เสริมมาอีกตัวหนึ่ง ก็ วันไหนที่ไม่ได้ขายเครื่องก็เข้าไร่เข้าสวน ขาย น้ำอ้อยตามตลาดนัดตามร้านต่างๆ จุดต่างๆนะครับ อันไหนที่เป็นเงินเป็นทองก็หยิบจับไปใช้
ดีถ้าไปตามนัด ได้เงินเยอะ
มัน ตอนกลางวันก็อยู่ก็เตรียมของก็อยู่กับครอบครัวคุยสื่อสารกับลูกกับอะไรไป พอถึงเวลาไปนัดเราก็ไป โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาทั้งวัน มันอาจจะ ผมจะพูดยังไงผมผิด ถ้าเราไปทั้งวันไปนั่งข้างทาง มันก็ใช้เวลา
ใช่ ต้องรถผ่านไปผ่านมาหรือเป็นชุมชน
ผมก็ไม่ ได้อยู่กับลูก
อันไหนมีลูกแก้ว
ที่
ผมก็จะเงี้ยก็คือวันหนึ่งก็จะทำได้หลายอย่างกันไป
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวผมเขียนใบเสร็จให้นะครับ นี่ครับ
อันนี้ มีลูกแก้
Salem Power Engineering นะครับ
วใช่เหลือแค่อันเดียว
ใบเสร็จก็คือเป็นใบรับประกันด้วยภายใน1ปีนะรับประกัน1ปี
มีหมด มี มีหมด
เหลืออีกหนึ่งอัน
ทั้งเครื่องครับ
ปันว่าอันไหน
ขอเลขที่บัญชี
เลขที่บัญชีครับ
นี่
มันโอนทีเดียวได้ไหมไม่ได้20,000
อ้าวใช่
โอน
ปันเก่งจังเลย
โอเคเดี๋ยวคุยรายละเอียดกันเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับ
เย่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  มาปักมันมั่ง
เอา bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบา
โอเค bye bye
ย
บ๊ายบา
ครับ
ย
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
ชื่อม่อนอะ
สมาชิก
ไม่ถามน้องคนเล็กไม่ถามคนโต